สวัสดีครับ อยู่กับผมบริกอยู่ปัญญานะครับ ทั้ง YouTube เพจ Facebook และ Instagram นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาเที่ยวกันที่วัดธรรมาราม ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วัดนี้เป็นเพียงวัดเล็กๆนะครับที่อยู่บนเนื้อที่ประมาณ 25 ไร่นะครับ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับอนุสาวรีย์ศรีสุริโยไทย วัดธรรมารามแห่งนี้นะครับสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับ ประมาณ 415 ปีก่อนนะครับ แต่ไม่ปรากฏนะครับว่าสร้างมาตั้งแต่ในรัชสมัยใดหรือว่าใครเป็นผู้สร้างนะครับ วัดนี้มีความสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเมื่อคราวที่พม่ายกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยา มักจะเลือกบริเวณนี้เป็นที่ตั้งของค่ายนะครับ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าวัดธรรมารามนั้นตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่มีแม่น้ำลพบุรีไหลมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยา และอยู่ตรงกันข้ามกับพระราชวังโบราณนั่นเองครับ วัดธรรมารามนะครับก็จะประกอบไปด้วยหอไตร หอระฆัง เรือนหมู่กุฏิและพิพิธภัณฑ์พระอุบาลีเถระและเขตพุทธาวาสนะครับ ล้อมรอบด้วยระเบียงแก้วสมัยอยุธยา ประกอบด้วยวิหารสมัยอยุธยา มีเครื่องหลังคาและหน้าบันที่ทำจากไม้ทั้งหมดตามแบบอยุธยาตอนปลาย ต่อมาได้มีการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ เจดีย์ประธานนะครับตั้งอยู่จุดกึ่งกลางระหว่างวิหารและพระอุโบสถนะครับมีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงกลม ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณสี่เหลี่ยม มีเจดีย์บริวารขนาดเล็กล้อมรอบทั้ง4มุม ตามแบบนิยมในสมัยอยุธยาตอนปลายครับ ในพระอุโบสถด้านในประดิษฐานพระพุทธรูปพี่น้องปามมัลวิชัย ศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งพระพักตร์ก็จะเหมือนกันมากเลยทีเดียวครับ ซากสถาปัตยกรรมทำจากอิฐแดงนะครับที่สันนิษฐานว่าเป็นซุ้มประตูโขงเก่าพร้อมกับซากกำแพงแก้วในสภาพเกือบสมบูรณ์ครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งภายในวัดธรรมารามคือพิพิธภัณฑ์พระอุบาลีครับเป็นพิพิธภัณฑ์สร้างขึ้นมาใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2558 ถึง 2559 นะครับซึ่งหากย้อนหลังไปราว 700 ปีในสมัยกรุงสุโขทัยพุทธศาสนาในดินแดนลังกาเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดเช่นกันมีพระธรรมทูตเดินทางมาเผยแผ่ศาสนาในสยามจนศาสนาพุทธแบบเถรวาทนิกายลังกาวงศ์อย่างรากลึกในสยามครับ แต่ทว่าในยุคอาณานิคมนะครับแผ่นดินที่มีรูปร่างเสมือนหยดน้ำของอินเดียแห่งนี้ถูกปกครองทั้งโปรตุเกสอังกฤษและฮอลันดา พุทธศาสนาจึงหายไปครับ เมื่อศรีลังกาได้รับเอกราชพระเจ้ากิรติศรีราชสิงหะกษัตริย์ลังกาจึงส่งราชทูตมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเพื่อขอนิมนต์พระสงฆ์ไทยไปฟื้นฟูพระศาสนาณศรีลังกาครับ เมื่อทราบความดังนั้นแล้วนะครับกษัตริย์สยามนะครับจึงส่งพระอุบาลีมหาเถระและราชาคณะฝ่ายอรัญญวาสีผู้เชี่ยวชาญพระไตรปิฎกทั้งฝ่ายปริยัติและปฏิบัติครับพระอุบาลีมหาเถระนะครับรอนแรมกลางทะเลกับเรือสินค้าสัญชาติดัตช์นานกว่า 5 เดือนนะครับเมื่อถึงศรีลังกาจึงเป็นพระอุปัชฌาย์อุปสมบทพระ700 รูป และบรรพชาสามเณร 2,300 รูปครับพระพุทธศาสนาในศรีลังกาจึงเจริญรุ่งเรืองกระทั่งปัจจุบันรวม 260 ปีครับและศรีลังกาได้ให้เกียรติตั้งชื่อว่านิกายสยามวงศ์หรืออุบาลีวงศ์นั่นเองนะครับ ภายในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปของพระพุทธเจ้า4องค์นะครับได้แก่พระกักกุสันทะพระพุทธเจ้าพระโกนาคมนะพระพุทธเจ้าพระกัสสปะพระพุทธเจ้าและพระโคตมะพระพุทธเจ้าครับ ในวาระครบรอบ 260 ปีสยามวงศ์นะครับ รัฐบาลไทยและศรีลังกาจึงร่วมกันก่อสร้างพิพิธภัณฑ์พระอุบาลีมหาเถระ เปิดเมื่อเดือนธันวาคม 2556 โดยใช้ศาลาการประเรียนหลังเก่าใช้งบประมาณราว 10 ล้านบาท จากสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ปัจจุบันหากมองจากบนฝั่งเกาะเมืองตรงบริเวณเจดีย์สุริโยไทย จะเห็นกุฏิโบราณก่ออิฐถือปูนหลังหนึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปกันที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ